แอนนาโดนแล้วค่ะ ไอจี ถูกแฮ็กปริศนานะคะ ชาวเน็ตก็ห่วงค่ะ กลัวว่าจะโดนล้วงข้อมูลแชทแตงโมนะคะ หลังจากที่แอนนาเองเนี่ยมีการประกาศถอนตัวจากงานศพกลางรายการโหนกระแสค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าจากกรณีที่คุณแม่แตงโมนิดาเนี่ยออกรายการโหนกระแส งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอารายการโหนกระแสค่ะ ขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะณตอนนั้น โดยมันมีช่วงหนึ่งของคุณแม่ค่ะ ได้กล่าวว่าให้อภัยคุณปอ 100% เพราะว่าเขาเนี่ยมีความสำนึกผิด โทรมาขอโทษคุณแม่ทุกวันเลยตั้งแต่เกิดเรื่อง รวมไปถึงโรเบิร์ตก็ให้อภัยเช่นเดียวกันค่ะ ให้อภัยเลย 100% เนี่ยนะคะ ในขณะที่ทางคุณแม่เนี่ยกล่าวด้วยว่าให้อภัยฮิปโปเพียง 50% เพราะว่าบอกให้คุณแม่เนี่ยปิดข่าว หลังจากนั้นค่ะก็ได้มีการคุยกันแล้ว แต่ก็ยังไม่เคลียร์สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทางด้านแอนนาเนี่ยโกรธเพราะว่าไปให้ข่าวแตงโมโดยที่ไม่ปรึกษาคุณแม่ อีกทั้งยังมีการโทรมาขอให้คุณแม่เนี่ยเปลี่ยนสถานที่จัดงานศพอีก หลังจากนั้นค่ะแอนนาเองก็ได้มีการประกาศถอนตัวที่จะช่วยดูแลในเรื่องของงานศพก่อนหน้านี้นะคะ ก็เลยมีการถอนตัวไปกลางรายการเลยค่ะ ล่าสุดนะคะแอนนาทีวีพูลเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความค่ะบอกว่า เมื่อวาน BIG เนี่ยปลิวช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะคะ โชคดีเนี่ยที่แก้คืนมาได้ทัน ต่อมาค่ะแอนนาเนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ บอกรายละเอียดว่ามีคนเข้าที่จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ งานนี้นะคะต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างเป็นห่วงกันมากเลยค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยกังวลนะคะว่าแบบนี้เนี่ยอาจจะถูกล้วงข้อมูลก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยจะมีทั้งแชทจะมีทั้งหลายๆอย่างที่อยู่ในแชทของคุณแอนนานะคะ หลายๆคนก็แอบเป็นห่วงค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม